สวัสดีจ้าพี่น้อง ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้า ในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัว มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นซาวพี่น้อง ข้าวปุ้นซาวของโปรดมันก็เหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวปุ้นซาวน้ำยาแบบนัวน้ำปลาร้าแห้งใส่ลงไป ใส่ลงไปจ้า มักซดน้ำก็ใส่ไปหลายๆ พี่น้อง เนี่ย ใส่ไปก่อน บักพริกป่น มักจวดแน่ก็ใส่หลายๆ พี่น้อง 2 ช้อนพูนๆ มักเผ็ด จวดๆ มันจั่งแซ่บพี่น้อง เนี่ย แคบหมู แคบหมูติดมันพี่น้องจ๋า โปรโมชั่นขายมื้อแรกเด้อพี่น้องเด้อ แอ๋วขายให้พี่น้องในราคา 120 บาท ค่าส่งแอ๋วออกให้พี่น้อง 120 บาท จะส่งฟรีสำหรับลูกค้าที่โอนเงินเด้อพี่น้อง เดี๋ยวค่าส่งแอ๋วออกให้ เพราะว่าเป็นโปรมื้อแรกนะคะ ที่ขายแคบหมูก็เลยอยากให้พี่น้องได้ซิม จะส่งฟรีพี่น้อง 120 บาทสำหรับลูกค้าที่โอนเงิน แคบหมูกรอบๆ เป็นแคบหมูที่บ่แม่นหนังอย่างเดียว ติดมันพร้อมพี่น้อง บ่ต้องย้านแข็ง รับประกัน 100% บ่แข็ง บ่แข็ง บ่เหม็นหืนพี่น้อง จวดเลยบัดทีนี้ นี่ผักลวกพี่น้องจ๋า สำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะลองซิม ให้พิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยเด้อพี่น้อง บ่ซั้นก็คลิกลิงก์ก็ได้ เปิดโปรโมชั่นมื้อแรก เดี๋ยวจะส่งให้ฟรีเลยค่ะ จวด กรอบอีหลี เอาไปคลุกกินกับข้าวสวยฮ้อนๆ กับแจ่วก็แซ่บ กินกับก๋วยเตี๋ยวก็แซ่บ ส้มตำก็แซ่บ ขนมจีนก็แซ่บ พี่น้อง ข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็น้ำพริก แซ่บหลาย ตอนน้อยๆ พอดีคำ แซ่บ ซดน้ำ ผักกันจองแล้วก็ถั่วฝักยาว
เอาเบิ่งหลายแฮง
นี่ครับ
เห็นไหม
หืม ป๊าด เอามาให้พี่น้องเบิ่งแหน่เฒ่า
เดี๋ยวนะ อ่ะ
สะออนแฮง เห็นบ่
กล้องเห็นบ่
ป๊าด นี่
พี่น้อง ปลาลงตรง
นี่ยกขึ้นมา
เห็นบ่
เคิ่ง เคิ่ง ป๊าด เป็นตาเฮ็ดปลาจ่อมแซ่บแท้เฒ่า
ปลาจ่อม
แม่สิสะออนคักปานหยัง หลายคักแท้ ปลาซิวน้อยพี่น้อง ปลาขาวน้อย ปลาซิวน้อย เคิ่ง เคิ่งซ้ำ <laughs> พี่มนต์เพิ่นใส่ตรงไว้ แซ่บ แดดส่องตาแล้วบัดนี้ มักสด ผักลวก ซดน้ำเข้าไปพร้อมจั่งแซ่บ มาเลย <laughs> เข้าห้องน้ำบ่ <laughs> มาเลย <laughs> แคบหมูกรอบหมัก จวด แฮ่งเผ็ดแฮ่งแซ่บ
แซ่บขนาด กูใส่พริกกูหั่นแบบหลาย
มักสด โอ้ อิ่ม ซดเอา ซดเอา กินกับแคบหมูนี่ ให้เต็ม 10 เลยพี่น้อง แนวมันเข้ากัน เอา บอกโปรโมชั่นพี่น้องอีกรอบหนึ่งพี่น้องจ้า ถุงนี้แกะไปแล้วเต็มถุง จุกๆ 150 กรัม ราคาเพียง 120 บาท แอ๋วจะส่งให้ฟรีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นเปิดโต ขายมื้อแรกพี่น้องก็เลยจะส่งให้ฟรี เพื่ออยากให้พี่น้องได้ไปซิมนะคะ ความกรอบความมัน แล้วก็บอกว่ามันนัว อยากให้กินอีหลีพี่น้อง เอ้า สำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วนะจ๊ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า อิหยังลูก เฮ้ย กินบ่เป็น